Các anh ơi. Cái Cái Ê nào. Ta. đi. Ê. nào. Em cứ chơi cho เดินหนึ่งสองสามเดี๋ย่อยิ่มาลูกมากินข่าวมาเร็วๆคุณแพงเร็วเอ้ย เอ้ยมาเร็วป๊าเห็นเห็นแล้วเลยนมาเร็วพอเห็นกับเขาแล้วเลยไหมมาเร็วลุกเร็วเอามาเร็วลุกเร็วเร็วมาเร็วมาพองมั้ยมาพองมือเขาแล้วเนาะโอ้ยนี่เน่ยมาพอปิดก่อนเนาะลูกเนาะเอาเอาไปไปถือไปใช่ปะถือขึ้นมาถือขึ้นมาถือมาขดเก่งเลยเนาะเดี๋ยวลุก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 เดี๋ยวมาเด้วบอกพอเห็นยังแซ่บๆอยู่ไหมเนี่ยอินามักได้ด้วยนะ

น้องไม้ต้มพี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องน้ำออกมาให้ปิ้งไก่เรือมืงขึ้นนี่น่ะน่ะอ่ะสบายดีเลยด้วยมาพบมาพ่อกันกินข้าวกินน้ำช่งสันในครอบครัวพี่น้องเอ้ยมาดิด้วยด้วยปวบขาไปเลยน่ะแซ่บป่ะลูกเอาไปลูกข้างล่างเนี้ยมันสูงเนี้สูงอ่ะแซ่บแฮมลูกแซ่บแฮมบ่

ปาน้ำพ้อมึง่าพอขังนอะขอใช้ได้เียครับงพ้อออกมาห้มั้งอะรวังกล้ากวังกล้าอู้ยเอาข้าใช้ข้าใช้ไม่ใข้าวนะอ่า่นข้านะไม่กลับ ม่เน่นเข่าเลยดเาไม่นั่งพี่บุญดไม่นั่งอย่นี้ไม่นั่งอย่างอาชินงน้ำพอปะนพอปะอาไงมุนแฉะไปข่าพี่น้องไบริงาไม่เนเราข่ากล้องไ้กนี่ฮะเข่าก็ได้คัดบริโภบริบริคัดได้เนยนะแว่าตําี่น้องเยตําแบบนี้รุ uh> ่น mhm ตั ปนกบพี่น้องเลยมามามาพี่น้องเลยขอโทษขอให้หลายๆพี่น้องกูเลยกินกบกินเขียดมามาคำแรกแให้มาเล่นไแมเ่ล่เอาขาขาขึ้าไว้

เหนื่อยไมังพ no no right, ี่นยไหมอะไรนะไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นสดแม่มวลอยู่แล้วอุ้ยมวลสินาก็พอกับ่าไรบอหนักครึ่งใเลยนา้้่คือแม่พอ่มนังกพอไอ้เพิ่นกลงลูกยังนะบงบบดูดบง กีป่ะข้าไนะยไงนิดน่ไม่ยิ่มมันเอาได้ค่ะชิมเบ่อจะโตเ่ไดก็ <sh> <sh vap ing problem> ิดโตกป่ะเบิ <sh arp recreation> ่ได้แดกหัวแม่กับไม่เหลือฮะหัวปิดเป็นเกีกินวาอไรอะเนบอกืมมัดเ่นี่บอกบอก รอยรอยอ่ะมาเด้เพืเ่อนะคนกบ,บก็นไม่ฟ้าหวานแช่นอนนักมาหม่เนาะกินมีุ้นจะอยดายประอยากแะแท็อ,อุ่ยเลย <c oughs> ว่าสบายดียกไปเลยลืมเอ้าข้อปอบข้อตกลางนั่นอนอ,นอ,อ,อ,นนอกล่างนั่นมาออกนนอกนไงบอเบิดอแน่ผมนะ

หยอดมันหายดูผมมาหน่อยออมาเ่ยเดี๋ยวผมต้องไปเพชนิดนึงเนะสร็จไวลวเนาะสมขามยช่ไอหอหายไม่หน่อยไี่หายบอนั่งก่อน,นยก่หน่อยไม่หบอ แม่หาว่าชูหัวเนี้ยกบก็มีดวงกินบเกรใยญ่กินบอไมีหอดเตรียมมาาหายเลยหมักคำหมักแข็งม่ได้เศ้าหาะว่าหาเป็นชีดิมากกับหาการคบเริ่งขอ้นอืม,อม

เรื่องอาหารการกินนี่น้ำไห,ห่อุดหายากของ,น,ลลง,น,อง,องน้องแม่เนาะมาเลยอ่ะขันเงินทองนะหาบบกทิ้งมาไหนใครมาเป็นลูกเป็นเมียนี่กะเรื่องอยู่เรื่องกินนี่กะบอกว่ารักออกันสิว่าบวกขาดแต่ขาดอยูให้อยู่ในกินก็ได้แต่ว่าแม่บอกแจะบอกเมียกันฉบับเรานะานนถ้าเป็นคนดุนะแม่ดูไปหากบเขียนเนะี่ย

โเหินดีอทําทำทำมารี่กับแม่เวาด้บ่เห็นปะถามแล้วพี่น้องลเลยเราเอยากได้ยูวแต่ว่าทั้งนี้ั้งนั่นก็คือค่ะปวดแพลปวดแผอ,อะปวกแพงปอดแพงบวดแพงบวแผลวัวเป็ดตกวเป็ดตมาเยอะวัวบัววหมูม้าเป็ดไก่อะคิค้อมกับบ่อแพงกันเลหรอวัวไก่ึ้นกระบอกชช้างดหนึ่นก้น บาร์บีว่าเห็นเราเป็นแบบนั้นเหรอเราเราได้เอาพอดง่ายๆเลยพี่หนุย่ยเฮ้ยเน,ะ <c oughs> นาะต้อคิดแล้วคิดอีกแลยบาร์บี้เราไม่หน,นุ่ยสิวานี่นะคำว่าเราเอาคนง่ายเราไปอยู่โสดมาตลอดสิบปลายปีแล้วเ <c oughs> นั่นเลยนะ บางคนมาคันบอลี่ดีอะน่าก็ได้เมียจะเหงหระที่บได้นี่ยผมไปมาเล่เบาเอาบยวมาเลาบอยากได้มีคนเอาอะไรเล่าเอาเราฮาไม่สดงหาทางนี้อ่ะแม่นอยู่ดูไปสิะรัมหยุ่นยาีก็แถวทางดับบรีบุรีมีอะไรบะเงาง่ายที่า อย่างนั้นแล้ววนะอย่างนั้นเลยเอาโหัม้กขายเม่นิเนีน่ส่งเทือก็ได้แล้วอันสำมำยี่สิบอนแหละวะว่าไงคือไปหาจ้างเอาแล้วว่าไงซะซื้อกินเนาะอ๋อสมมุติซื้อกินมันโมเป๋ก็หน้อยๆมันมีม <c oughs> พันธะเนาะอโแทบเลยนะเราไปมีลูกีเมียเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปพิจารณาเลยบ่สไปพิสิตริทามเนาะ แต่ว่าก็ได้จะฝากด้เง <c oughs> ินมาสามพันสิบด้เงินมาสามสิบสิบกับแบงให้ได้ไหมคะ <c oughs> อะไร <c oughs> มันเพชรอุ้งล่ะกินทิ <c oughs> ้งแล้วเจา้าอก <c oughs> ินไหม่ะอย่าได้พอต้มใหม่ไหมเอาปะม่กินก๊บพอแบบ ดูมาปามาตายกิด้วยอแต่นี่ยควบใจถึงก็มาเมื่อเั้นจะต้มดูทอดหัวดูสิแต่ห้าเะมาห้ายังไม่ได้กินไปนั่นก็ดูตี๋ก็ใบหม่าลังก e ินตี๋เอีงยังห้าไม่ได้เห็นไยงได้เหตุใเอ็งเลใบกินเองเลยหัวกระดูกใบกินนางกินยังสีพมันกระดูกมาไก็ออไว เป็นหูอยู่้เป็นจมย้อมเส็นมาเนี่ก็พักแต่เพื่อนนี้เนาะป็นย้อมดับไปดีเลยเพื่อนของมันเลตั้งมดอ่ะลงขึ้นน้องในนี่นีู่้ดีนะแา้คนที่แบบว่าบพวปล่อยแบบนี่นะนอนเล่นเปลียก็เล่นเป็นม่ได้แบบว่าอ่อนมาอะไรแบบนี่เนาะ คนที่แบบว่าฮักฮักตัวเองเนาะนะเนาะยังนอนอ้อยังบ๊วยค่อยเก็บบ๊วยเจ็บค่อยลุงนี่เหรอวะมันงอแล้งเฮาไม่คนเหรอให้กูพ่ลุกขึ้นนี่เนี่ยเอามิอคนก็ได้กูนะคนบ้าพิลคนอะไรนี่มันต้องมว่าราเกิดมาสามปีเห็นน้องเห็นน้องเนป่วยแอจะ ตำมท่เอได้แล้วได้แล้วถ่าย่ายแพุ่มการท่านแล่ายถ่ายร่างจุดไปหาหมอยังได้แค่ไปชมเพื่อปะตาห่วงที่หนึ่งจะกลับเุ็ชาติอนกองตามเพื่อนร่ะนี่แบบฮะแบบมแบบเช็ดตัว็นงยังไหไปช่องไม่แ่่ว่าสตูปโกเบเป็นอีกต่อ

<laughs> ừ. Bộ chép nó nặng nó. Thế ngoài ra người thôi đủ kìa nè. Cái này này, kín này bây giờ là mấy khóm xiêng không nhận nè nè. Nà. Kín thịt thịt khó thịt nhận này Chị em nói cả. Chị im lái mình bỏ khoai nè Ờ. Cô bà, lạ vang. Lạ cái nè. Chị này, cái thế nhá, nó chói Cùi bà, cùi bỏ bánh. <laughs> ไปเปา่าพนีกมาปอกเป็นบ่หรอกางน้อยมันดีม,นะมันม,มเนี่ยล่บอบน้งินเ่ยเยอันอัเดี๋ยวต้มกบไปใหล้ลูมาเฮือดไม่ด้อยูเลยพี่หนุ่มหนึ่งเขา่าหนึ่งน้าเตง็งยูเต็งกิน แล้นี่นะฮะจะเตะจะอาบน้ำเล้วแต่งตัวกันเล้ยที่นี่เนาะหัวมากสบายเิงเปล่านะมด้กินยากันนะหัวมากก็ไม่ได้แบบไม่ได้กินยากเรียมกินเลยอยากสบายดิสบายก็ได้กินโอเคเราเป็นนักสบายดีเด้อว เดก็มรู้กันี่พอมาไปสบายในนึงสจก็เห็นในกินไว้ถ่าเขาไเสร็จแต่เพื่อนใหม่เพื่อนเ่ามาเทื่อกันอยูเพื่อนจูไพ่แบบต้อมเองเลยแหละคุ้มไพ่อย่างเึงข้างลุกเป็นอย่างนอนคืนนี้กันนี่ก็อาบน้ำแน่นอนก่อนเลย ชวบมาเมื่อกันุนกกมแปว่าข้ากับนีบารีอ้าปุ๊บไออย่างว่าเห็นอนู่ยนกินเลยไอ้ก็ปลาเล็อไอ้กาปลานี่ยน,นี่ไอ้ก็ปลาอะนี นึกว่มานี่ก็พอมาต้มปลาให้น่นไหยนี่ไม่โดนเฮ้ยก้างบ่อมีก้างบ่อไคชุมันมีก้าง มีบะหมี่ต้มกบผัดหนุ่าม,ามีกบบะมี่เลยเฮ้ยกบบะ,ะ,ะ,ะมี่มีเลยอุ้ยกบได่นี่เนาะมีแต่ <c oughs> ปลาเนาะบรอมีแต่ปลาบะรึเขาไปอ๋อกบมีแต่ปลากบบะมี่มีพอไปต้มให้ดูนหะกบบะมี่ Nên mình nghe thật Mình em cái này này em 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 cốp em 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 นี่บูว้าวพออามาพ่อก็ต้องไป <laughs>

Nhưng mà tụi là vãi phải lắm hả bò <laughs> là à. nữa Làm chụp phần กับเซราปารุ่งเปก่อนแน่ขอบคุณกับคุณเอ็ดทุกท่านเลยค่ะมาติดตามในรับชมช่องม,ม,มานอกเน่ๆ่มาขังคุณนสนาให้ขอบคุณในรายเนยเน่สบายดีป้ารุ่งเนี่ยดุบบายบายเน่เอ้ยบายบ, <c oughs> บายดุยล่ะจุ๊บจุ๊บสบายเด้อป้ารุ่งเด้อสบายดี